ได้เวลานะครับเจ็ดโมงไปเราไปลุยดีกว่านะครับ ยืนตกคนเดียว ไม่ไปกดดันดีกว่า <laughs> ไป เอาเอา เวลา เจ็ดโมงหกนาทีครับเริ่มตีตอนเจ็ดโมงเมื่อกี้ สองตัวแล้ว รูเดิมๆเลย หาวันตีวัดกว้างเลย มาเป็นคลื่นเลยกัด โอ้โหวันอีกตัวไปอีกตัวโดดเลยอะ ว้าไง ตอนแรกคิดว่าไอ้ป๊อก ปลากระโสงนะครับ ปลาถุง หลังจากที่เราเดินเข้าไปข้างในกันมานะครับ วันนี้นะ มาเล่นนะครับ ผมก็ขึ้นสายเป็นแบบ TexasRig นะครับ แล้วก็ ผมล็อกตะกั่วไว้นะครับ เพราะหมายเนี่ย มันจะมีขอบบัวหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เผื่อเราจะได้เล่นเป็นพวกผิวน้ำได้นะ ตอนนี้บ่อปลาปลาช่อนเนี่ยมีผมอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> หมายถ้าตีไม่แดกนี่อายเขาชิบหายนะ <laughs> โอ้ยไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าครับว่ามันจะมีผลงานหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่กินเดี๋ยวผมจะไปตกสปิวหัวบ่อผมเล็งไว้แล้วมันเป็นหมายข้างๆกระชังนะครับ ได้เวลานะครับเจ็ดโมงไปเราไปลุยดีกว่านะครับ ยืนตกคนเดียว ไม่ไปกดดันดีกว่า <laughs> ไป เอาเอา โอ้โห เชี่ยไม่อยู่ มีกัดแล้วมีกัดแล้วทุกคน ผมไม่กล้าเดินลงไป ข้างล่างเลยนะกลัวปลามันตื่น ตั้งแต่เช้าที่ผมยังไม่เดินลงไปเลย เสียดายเนี่ยนี่วิ่งตามมาอีกแล้วตามมาอีกแล้ว ไม่ได้เอาเหยื่อผิวน้ำมานะพวกกบยางเนี่ย โอ้โหกบยางมานี่ถนัดเลยเนี่ย เราก็ไม่คิดนี่นี่ขยับตามอีกแล้วปลา มาปลาเกลือ เฮ้ย กูรอดแล้ว <laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่ก็รอดไปก่อนเว้ย มา ตัวแรกทุกคน ถึงจะเล็กแต่ก็รอด ไม่อายเขาแล้วกู ผมดูจากที่ปลามันไล่นะรู้สึกว่าปลามันจะอยู่ตามบัวเนี่ยแหละ พอลากผ่านบัวปุ๊บ มีตัวขยับมีตัวขยับตลอดนะครับ เฮ้ยกบยางนะมึง มันเทิง รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ นี่ไง รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ตัวที่สองทุกคน ดิ้นหน่อยหนู ปลายังอยู่ไป มามามาออกมาออกมาออกมาอย่าดื้ออย่าดื้อ ออกมาเถอะนะให้อภัยแล้ว ออกมาเถอะเฮ้ยมีไซส์แล้วไซส์ขยับขึ้นมาแล้วทุกคน ตัวที่สองนะครับ มาติดๆเลยตีกันไม่กี่ไม้เอง ฮะแจ๋วไหม เหมาบ่อตกคนเดียวเลยสองร้อย อ๋อ สมกับที่น้าแบงค์เขาชวนนะครับว่าให้แวะตกปลาช่อนก่อนนี่ครับตัวที่สองมาแล้ว เดี๋ยวเราลองไล่ขึ้นไปทางนี้นะไปทางนี้เงียบๆแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด กลับอีกแล้วกลับอีกแล้ว ตัวที่สาม อียา ฮะ <laughs> สามตัวครับ เนี่ยทุกคน ตัวที่สามเรามาแล้ว
ทำรีวิว
ครับ โอ้โหรูเนี้ยมันไม่มีตัวได้ไงวะ ฮะ นี่มันคือสูตรสำเร็จเลยนะ ใช่ไหม เนี่ย แอ่งเนี้ย แอ่งนี้ไม่มีป่านี่ตรงอื่นก็ไม่น่ามีแล้วนะ โอ้โหเฮียโมตโม วิ่งกัดกระชากมือเลยไอ้ห่าปล่อย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยมันกัดปล่อยกัดปล่อยนะทุกคน มีตัวไว้มีตัวไว้ กัดสองทีติดนะครับ มาตามด้วย ตื้อสักไม้ เดินเหยื่อให้ช้าลง กัด กัดอย่างนี้ ฮะ ปลาเกลือเพิ่มมาอีกคนหนึ่งตัว ปลาเกลือเพิ่มมาอีกตัวครับ กัดอยู่หลายทีตัวนี้ กัดปล่อยกัดปล่อย แสบนัก อืมข้างล่างมันเป็นอะไรวะ นี่นี่นี่เป็นนี่ปลาช่อนนี่ กัดไหมนะมึง นี่ดำลงไปแล้วดำลงไปแล้ว กัดไหม เอาไหม รู้เยอะ ข้างล่างมันเป็นสาหร่ายหางกระรอกเนี่ย กัด นะปล่อยดูแม่ง สันขวานกัดเห็นเห็นยังปล่อยอีก มึงอยู่แถวเนี้ย มึงเจอกันก่อน มึงกับกูอะ ตรงนี้ข้างล่างมันเป็นสาหร่ายหางกระรอกทุกคน ข้างล่างมันมีอุปสรรค นี่ถ้าไม่ใช่เท็กซัสยังไงก็ลุยไม่ได้นะครับ เออ ผลงานยังไม่ค่อยดีนะวันนี้นะ มันน่าจะรวยไปแล้วนะ แผ่วไปนะ โอ้วัดป่าวัดทิ้งวัดขว้างเลย นี่มาเป็นคลื่นเลยกัด โอ้โหวัดอีกตัวไปอีกตัวโดดเลยอะ ว้า อึ๊ส เห็นว่าวิ่งลู่ตามมาเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับแต้มที่ห้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะรวยนะ ไม่รวยไม่รู้จะพูดไงตกคนเดียวทั้งบ่ออะ ยังมีขึ้นจิบอยู่เลยนะครับ จุดที่เราตีได้ตัวเนี่ย แป๊บหนึ่ง มันขึ้นเราก็จะต้องตีต่อไป นี่ริมนี้ก็ขึ้นอยู่ กัดไงฮะ จะไปไหน จะพาเข้าป่า ไปอีกตัวแล้วเหยื่อ ไม่หมดกันเหลือน้อยแล้วตอนนี้ นี่ทุกคนตัวนี้เท่าไหร่แล้ว ตัวนี้เมื่อกี้ตัวนี้ห้าป่ะเออนี่หกเว้ย ผมแล้วผมเลิกไปตอนนั้นอะ
ต้องออกตอนเดือนมือสองแล้วนะ <laughs> ออกมา
แล้วก็ พอพอปีเนี้ยพอเริ่มปีผมว่าเปลี่ยนมาตีเหยื่อปลอมบ้างไงเมื่อก่อนตกหลุมอย่างเดียว เก็บของ เดินมาอย่างไกลอ่ะ เดินมานะครับจากหัวบ่อ ไกลเอาเรื่องเลยนะ มันก็มีกัดอยู่เรื่อยๆนะครับ กัด คายกัดคายเรื่อยเลย เห็นไหม เหี้ย รูมันจุดมันน่ามีปลาอยู่มันก็มีจริงๆนะครับ แต่เล็กหรือใหญ่เท่านั้นเอง เนี่ยกัดแล้วมัน ไม่ค่อยมีอยู่อ่ะ เป็นเพราะอะไรวะกูกอเร็วเกินไปวะไอ้ห่า กูไม่ส่งแล้วกูไม่ส่งแล้วมึง เฮ้ยกระสง ทุกคนเป็นไง ตอนแรกคิดว่าไอ้ป๊อก ปลากระสงนะครับ จากจากตรงเนี้ย <laughs> จากจุดผมเดินมานู่นนะอันนี้มันเป็นบ่อที่เขาเปิดเบญจพรรณนะครับผมก็เดินเลาะตีมาด้วยมันมีกัดมาตลอดแนวนะมาเรื่อยๆแต่แต่กัดหลุดกัดหลุดนะครับ โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวนี้ทีเด็ดโอเค เดี๋ยวขอเดินเข้าต่อเข้าต่อเดี๋ยว ขอเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วปลา มีไซส์ละมึงตัวนี้ ไอ้จ้า จากที่เราได้ปลากระสงเมื่อกี้ จุดเมื่อกี้นะครับข้างหลังเนี่ย มาเพิ่มอีกตัวแล้วครับปลาช่อนไซส์สวยแล้วตัวนี้ โอเค ค่อยมีแรงเดินต่อหน่อย เดินมาไกลยิ่งหาย ขยันกัด ไอ้บล็อก มาเพิ่มอีกตัวแล้วทุกคน นี่นะผลงาน ปลาถุง หลังจากที่เราเดินเข้าไปข้างในกันมานะครับ ไก่ผาย โอ้ คนร้อนโอ้โหนี่ ปลาช่อนนี่มันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิมันหยามมันเกินไปนะเดี๋ยวหยอดใส่หน้ามันดิ เฮ้ย มันจะไม่หนีกูหน่อยเหรอ แหมมันดูถูกกันเกินไปนะ นี่คือจะหลบมันเลยใช่ไหม เกินเหตุไปเกินเหตุไปหนู เนี่ยกัดเลย ช่วงนี้กล้องแม่งทำไมช่วงนี้กล้องแม่งทุลักทุเลมานี่นะมันนอนอยู่ริมตลิ่งครับ สอยซะ ลองเปลี่ยนไปเล่นพวก กระดี่กันบ้างดีกว่าทุกคน
สนองยางเดินโอเคใช่ไหม
กัดแน่ครับแต่ผมตกไม่เก่ง <laughs> ปลากัดดีแต่คนอ่อน อ๋อโถ่เอ้ยนี่อยู่นี่เองเนี่ย ปลาหรืออะไรเนี่ย โหทั้งปลา ทั้งปลาทั้งอะไรเลย นึกว่า นึกว่าจะมาแต่ตอ
ประมาณเนี้ย จะซ้ำตัวมันเลยนะ น้ำน้ำมันเสียนะมอง เอามาทอดเอามานึ่งเอามาอะไรเดี๋ยวมันก็สุกเองอะ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนเอาอีกแล้ว
สีเรื่องเลยเนี่ยปลาสิ จับกบอีก นะ วันนี้ตีไปนี่กัดตอนไหนแม่งคนตกยังไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ผมไปข้างหลังไม่ไม่โอเคเลยกลับดีกว่า ฮะวันนี้นะครับตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วหมดเวลาของเรานะครับหมดเวลาทำการแสดงแล้ว ก็เดี๋ยวลากันด้วย ผลงานนะปลารวมวันนี้แล้วกันวันนี้ถือว่าปลากัดดีมากนะครับถ้าถ้าเกิด ไม่อ่อนนะทำหลุดไปซะเยอะนะครับรวยเละนะครับถึงปลาจะไซส์ไม่โตนะครับแต่ก็กัดสนุกนะครับ ไงก็ มา ผลงานของวันนี้นะครับ นี่ครับ ค่าคันสองร้อยนะมีไอ้กระสงมาด้วยตัวหนึ่งนะครับ ไซส์ไม่โตมากเลย ใช้ได้นะ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันใหม่แล้วกันกับคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับผม มาเพิ่มอีกตัวครับ ลืมเปิดกล้องครับตัวนี้